อืม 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 ทำหู
หนูวาดตัวอะไรครับ
โพนี่
หนูวาดเองเป็นเหรอ มีหูด้วยเหรอ มันคือม้าโพนี่
โพนี่
เอาเลยสีเขียววาดเลย
มันยิ้มอย่างเงี้ย
วาดอีกครับ
ผม
อืม
สีดำ
อ่า
เอ้ายังไม่ได้ขาย
มีขากี่ขามีหางไหม อือหือหางมันเลยเนี่ยระบายสีให้ด้วยนะ
คิตตี้มาร์ค
อือหือมันคือม้าโพนี่
ได้แล้ว
ระบายสีเลยครับ หนูจะเอาสีอะไรนะ
ชื่อสีนี้
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้สีดำเลยสีดำก่อน มันยิ้มแบบเนี้ย
ยิ้มเหมือนหนูเลย ยิ้มเหมือนหนูเลยตามันทำยัง
ทำแล้วนี่ไง
อ่า
ยังไม่ได้จมูก ลืมจมูก ว้าว
ระบายสีด้วย
พ่อ นี่ตัวหนึ่งนะ
ครับ ไหน
เนี่ย
ที่หนูวาดเสร็จแล้วเหรอไหนมาดูซิ โอ้โห
อันนี้ยังไม่เสร็จเลยยังระบายสีไม่เสร็จอีกด้วย
ตัวนี้ก็วาดระบายสียังไม่เสร็จแต่วาดสวยมากเลย
แต่ตัวนี้ไม่ต้องระบายนะ
อืม
ตัวไม่ต้องระบาย
ครับ
เพราะเขาเป็นสีขาวอยู่แล้ว
วาดตัวนี้ต่อ
โอ้ไม่มีเขาอ่ะ ไม่มีเขา
อือฮึ
ลืมเขา
มันมีข่าวด้วยเหรอ
ว้าว เสร็จเวทมนต์ก่อน
มีเวทมนต์ด้วยเหรอ
นี่ ทำไมจะไม่มี
อืม
มันไปหยิบโทรศัพท์ หยิบโทรศัพท์มันเล่นก่อน มันหยิบโทรศัพท์ เอ้าหนังสือ นี่ไง
โอ้โหมีหนังสือด้วยเหรอมันมีเวทมนต์เหรอ
มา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  เดี๋ยวก็มาระบายตัวนั้น
ใช่ดีมาก
3 ตัวแล้วนะพ่อ
เหรอโอเค
เมื่อก่อนหนูทำไม่เป็นแต่วันนี้หนูทำเป็น
อ้าวทำไมทำเป็นนะ
หนูทำเป็นอ่ะ
ใครสอนหนูอะ
ฝึกวาดไง
เหรอ
แม่ก็บอกว่า อะไรนะ เก่งจุงกระเบย
เก่ง หนูวาดเองเหรอใครสอนหนูอะ
หนูไม่ ได้ดูนะ
เหรอ
หนูทำมาเอง
เหรอ โอ้โห
นี่ไงหน้าได้ระบายสีไปเลี้ยวแล้วก็ลำตัว สาวสาวสาวอ้าย อ้ายอ้ายไม่หุ่นดีเลย เอาหุ่นดีกว่านี่หุ่นดีกว่า เปิด
ระบายสีเลยครับ
พุงเลย
อ่ะทำต่อ